เข้าสู่หน้าร้อนนะครับ วิธีการนี้ก็น่าจะช่วย ระบายความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งต้นทุนทั้งหมดนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็ไม่ได้นับของเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ ซื้อของใหม่มาก็ประมาณสัก 300-400 นะครับ เพราะว่า ก็จะมาซื้อเจ้าตัวรางอลูมิเนียมนะครับ แผ่นละ เส้นละ 53 บาทนะครับ ก็100แล้วนะครับ แล้วก็ข้อต่ออื่นๆที่ยังไม่มีนะครับก็ซื้อมาเพิ่มมาเติมนะครับ ระบบโซล่าเซลล์ระบบแบตเตอรี่มีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็200กว่าบาทหรือ300โดยประมาณนี้ก็ ใช้งานก็ถือว่า คุ้มค่าแล้วก็สบายใจนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับ เป็นวันหยุดอยู่บ้านนะครับ แต่ว่าที่บ้านอากาศค่อนข้างที่จะร้อนครับ เพราะว่าน่าจะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวนะครับ ก็มองหาวิธีการที่จะลดอุณหภูมิหรือลดความร้อนนะครับ ก็เลย ไปมองหาแล้วเก็บเศษท่อที่ เก็บจากการรื้อบ่อรอบที่แล้วไว้นะครับ เพื่อที่จะมาทำประกอบเป็นสปริงเกอร์นะครับ สูบน้ำจากด้านล่างดันขึ้น บนหลังคานะครับ แล้วก็ให้หลังคามีความเย็นนะครับ ซึ่งก็จะช่วยลดอุณหภูมิลงได้นะครับ ก็จะพามาดูอุปกรณ์นะครับว่าผมมีอุปกรณ์อะไรที่เตรียมไว้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ หัวใจหลักของงานนี้ก็คือปั๊มน้ำนะครับ ผมใช้ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เป็นของยี่ห้อ MTECH นะครับ 1100 GPH นะครับ โมเดล CH 8028ครับ เป็นปั๊ม 12 โวลต์ครับ ก็มีขนาด ประมาณกำปั้นมือนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อออก 1 นิ้วหรือ 32 มิลนะครับ ตัวนี้ ตามสเปคปั๊มส่งสูงได้ 4-5 เมตรครับ เดี๋ยวผมจะลอง สูบน้ำแล้วก็ดันขึ้นหลังคาดูนะ เพราะว่า หลังคาเองก็ค่อนข้างที่จะ สูงนะครับ น่าจะ 3-4 เมตรได้นะครับ ก็ข้างในนี่ก็เป็นชุดข้อต่อแล้วก็เศษท่อ PVC นะครับ แล้วก็มีชุดข้อต่อต่างๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สายยางอีกชุดหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ยกมานะครับ แล้วก็ระบบไฟนะครับ ก็จะใช้ระบบโซล่าเซลล์ที่ชาร์จแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ก็ จะเอามาทำการ ต่อเพื่อ จ่ายไฟให้ปั๊มนะครับ ซึ่งโซล่าเซลล์นะผมก็ได้ทำการติดตั้งไว้บนหลังคานะครับ นี่นะครับสายนะครับ เดินขึ้นไปบนหลังคาเดี๋ยวพา ไปดูชุดโซล่าเซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคาก่อนนะครับ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ นี่นะครับ โซล่าเซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคามีทั้งหมด 4 แผ่นครับ 100 วัตต์นะครับ 80 วัตต์ 2 แผ่นนะครับ แล้วก็ 50 วัตต์นะครับ ซึ่ง 3 แผ่นนี้เป็นการ ต่ออีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกแผ่นนั้นนะครับสำหรับต่อชาร์จลงแบตเตอรี่เมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ หลังคาครับน่าจะมีความสูงสักประมาณ 4-5 เมตรนะครับ เรามาลองดูว่าปั๊มน้ำจะ ดันขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมก็จะนั่งประกอบนะครับ ลองดูว่าเศษท่อที่มีจะประกอบได้ ชุดสปริงเกอร์เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบ ชุดสปริงเกอร์ก่อนครับ สักครู่นะครับ ครับตอนนี้ชุดสปริงเกอร์นะครับ2หัวนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับผมก็ได้ทำการต่อ สายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดินไฟนะครับตรงนี้นะครับมาคีบที่ แบตเตอรี่นะครับ แบตพ่วงชุด2ก้อนนี้นะครับ2ก้อนนี้เป็นพ่วงกันไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูการต่อ ชุดสปริงเกอร์แล้วก็ต่อไฟนะครับเดี๋ยวจะเปิดทดสอบระบบให้ดูด้วยเลยนะครับ ขั้วบวกขั้วลบคีบนะครับแล้วก็ ต่อผ่านเบรกเกอร์1ตัวนะครับ สายไฟให้ทำมาต่อเข้าขั้วบวกขั้วลบที่ปั๊มนะครับ ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ปั๊มเอาน้ำใส่กระมังจุ่มไว้แล้วนะครับ จากตัวปั๊มนะครับ จากตัวปั๊มผมต่อสาย PE 1 นิ้วออกมานะครับแล้วก็ข้อต่อหางปลาไหลนะครับ1นิ้วต่อรถเป็น25 มิลนะครับตรงนี้แล้วก็ยางตัวนี้ใส่ยาง6หุนนะครับ3/4นะครับ แล้วก็ ต่อมาที่ ตัวท่อหัวสปริงเกอร์นะครับก็จะเป็น PVC 6 หุนครับ90 25 มิลนะครับสวมกับสายยางพอดีนะครับอาจจะใช้ cable tie รัดหน่อยนะครับเผื่อหลุดนะครับ แล้วก็เดินมานะครับ มีข้อต่อ3ทางนะครับต่อสปริงเกอร์ขึ้นมาครับอันนี้เป็นท่อเศษท่อเดิมนะครับประมาณสัก 50-60 เซนนะครับไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อนะครับก็เอาท่อเดิมมาเลยนะ60 เซนนะครับ หัวสปริงเกอร์นะครับ หัวสปริงเกอร์เป็นขนาดกลางครับตัวนี้นะครับ ขนาดกลางนะครับ เป็นสวมนะครับไม่ใช่เกลียวนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็ท่อเดินมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงปลายนะครับเป็น4ทางนะครับแล้วก็ขาค้ำยันไม่ให้ล้มเฉยๆนะครับปิดใช้ฝาครอบ PVC ปิดหัวปิดท้ายนะครับแล้วก็ขึ้นมาอีก เป็นสปริงเกอร์ตัวที่2นะครับนี่นะครับ ชุดสปริงเกอร์ทำง่ายๆนะครับ ต้นทุนก็ มีแค่ซื้อข้อต่อเพิ่มบางตัวนะเพราะว่าของเก่ามีอยู่แล้วนะครับสายยางซื้อใหม่นะครับ สายยางซื้อมาเมตรละ15 บาทนะครับ ซื้อมาทั้งหมด8 เมตรนะครับก็100 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ชุดข้อต่อนะครับ5 บาท 10 บาทนะครับซื้อมาต่อเพิ่มนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดระบบทดสอบทดลองดูนะครับ ตรงนี้คือเบรกเกอร์นะครับ ปิดอยู่นะครับ ผมจะลองเปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ท่อมีรั่วนะครับโอ้สปริงเกอร์นะครับถึงตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ท่อรั่วตรงจุดนั้นต้องอุดนะครับต้องอุด สปริงเกอร์ทำงานนะครับ นี่นะครับสปริงเกอร์ทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ทำงานแล้ว น่าจะครอบคลุมบริเวณหลังคานะครับ นี่นะครับ น้ำกำลังจะแห้งแล้วนะครับ ใกล้จะแห้งแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดระบบแล้วก็ต่อรางรินก่อนนะครับเพื่อให้เกิดระบบน้ำวนนะครับถ้าเกิดไม่งั้นน้ำเราจะไม่พอนะครับ น้ำแห้งแล้วนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวน้ำแห้งเลยนะครับ ปิดระบบก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะทำการ ต่อรางรินนะครับติดตามดูนะครับ ครับ สำหรับชุดรางรินหรือชุดรับน้ำนะครับ ทีแรกนะครับ ผมว่าจะเอาท่อนะครับที่มีอยู่นะครับ เป็นท่อ1 นิ้วครึ่งมาผ่านะครับ มาผ่าแล้วก็เอาขึ้นหลังคานะครับ แต่ว่า ความยากคือต้องผ่านะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เยอะนะครับ การทำงานน่าจะ ชีวิตวุ่นวายนะครับ ก็เลย ไปที่ร้านค้าวัสดุนะครับ ไปซื้ออลูมิเนียมซีผนังนะครับ เส้นละ55 บาทนะครับ53 55 บาท2เส้นนะครับ100 กว่าบาทนะครับ มาใช้แทนนะเพราะว่า ตัด PVC 1มีความยากนะครับ2 PVC มีน้ำหนักเยอะนะครับ ส่วนเจ้าตัวซีผนังนะครับ เบานะครับ เอาขึ้นแล้วก็ใช้งานแค่ พับๆยามๆนะครับ ก็น่าจะ พอใช้ได้นะครับ แล้วก็วิธีการประกอบหรือน้ำหนักก็เบานะครับ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมทำการ ตัดพับหัวพับหางต่อ ชุดรางดินให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยว ติดตามดูนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูชุดประกอบรางดินก่อนครับ ก่อนที่จะยกขึ้นนะครับ ว่าผมมีวิธีการประกอบยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมันเป็นเหล็กอลูมิเนียมซีผนังนะครับ ก็ มาพับหัวพับท้ายนะครับ แล้วก็เอาซิลิโคน หยอดนะครับ แล้วก็ ท่อนะครับ ขนาด2 เมตรครึ่งนะครับ ต่อ2อันนะครับ ตรงนี้เป็นข้อต่อนะครับ นี่ข้อต่อนะครับ ข้อต่อซ้อนมานะครับ การยิงจับนะผมใช้รีเวทยิงนะครับ นี่ครับ เป็นรีเวทยิงนะครับ ยิง ยึดไว้ไม่ให้มัน หลุดออกจากกันนะครับ ฝั่งน้ำลงนะครับ ฝั่งน้ำลงตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมใช้การ เจาะวงนะครับ แล้วก็ ตัดท่อลงไปนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็พับหัวพับท้ายนะครับลืมหยอดซิลิโคนเดี๋ยวใส่ซิลิโคนนะครับ พับหัวพับท้ายก็ใช้รีเวทยิงนะครับ แล้วก็ตัวท่อน้ำลงนะครับ เก็บเศษท่อเก็บปลายท่อนะครับ นี่นะครับ ใช้ตัวจับยึดแล้วก็ โยงท่อลงมาแล้วก็ตรงนั้นจะต่อเป็นท่อ1 นิ้วนะครับสำหรับน้ำลงเป็นน้ำวนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บันไดนะครับ เตรียมนะครับ เตรียมที่จะขึ้นหลังคาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการขึ้นหลังคาหรือการติดตั้งบนหลังคานะ ผมก็จะใช้ เหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เจาะรูนะครับ เหล็กอเนกประสงค์นะครับ นี่ครับก็จะใช้แหย่ลงไปหลังคาแล้วก็มาลองหรือรับเจ้าตัว รางน้ำนะครับ ก็ หลังจากเสร็จแล้วผมก็จะยกสปริงเกอร์ชุดนี้ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการทดลองเลยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะขออนุญาตติดตั้ง รางดินรางน้ำก่อนนะครับสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวก็ให้ดูระบบการส่งน้ำนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นปั๊มที่อยู่ในถังนะครับ สายยางนะครับ สายยางส่งน้ำนะครับ ก็วนมาแล้วก็ขึ้นตามท่อสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เพื่อประคองไม่ให้สายยางมัน บิดมันเบี้ยวนะครับ แล้วก็สายยางนะครับ มัดกับ โครงหลังคานะครับ มัดมาเป็นระยะระยะนะครับ ตรงนี้สายยางครับ สายยางเดินทางมาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ แล้วก็มาถึงจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้เป็นข้อต่อนะครับ PVC 90 PVC 6หุนนะครับ 90 หางปลาไหล 25 มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ 90 งอขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ให้ดูรางน้ำนะครับรางน้ำตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นอลูมิเนียมซีผนังนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปทำด้วย ท่อ PVC ผ่านะครับ น้ำหนักมันจะเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เหล็กนะครับ เป็นเหล็กเจาะรูเหล็กอเนกประสงค์นะครับ เหล็กเส้นอเนกประสงค์นะครับ สอดใต้หลังคานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็งอมารับนะครับ ทำมารับเป็นระยะระยะนะครับ ตรงไหนที่มัน แอนระดับน้ำไม่ได้เราก็ต้องปรับนะครับ ปรับให้มันใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จุด drop น้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงแล้วก็วนลงมาด้วยสายเฟกนะครับ สายเฟกสายท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่นะครับ เอามาลงถังที่เดิมนะครับ ก็ดูดวนอยู่อย่างนี้นะครับ น้ำก็อาจจะมีสูญเสียบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ ข้างบนว่าสปริงเกอร์ทำงานยังไงนะครับ ติดตามดูนะครับ ครับก็พามาดูข้างบนนะครับ ตรงจุดนี้นะครับคือสปริงเกอร์ที่ประกอบเมื่อเช้านะครับ สปริงเกอร์2หัวนะครับ แล้วก็ท่อ PVC การเดินการวางก็ตามที่ออกแบบไว้ที่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้งอ 90 ลงใส่สายยางไปด้านล่างนะครับ พอดีว่าเป็นรูเดิมของจานดาวเทียมนะครับ ก็ทะลุหลังคาลงไปได้นะครับ ตัวปั๊มนะครับ MTECH นะครับ 1100 GPH นะครับ สเปคสูงๆ 5 เมตรครับ ตรงตำแหน่งหัวสปริงเกอร์ก็น่าจะอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ ก็ ระดับแรงดันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ การให้น้ำบานออกมานะครับ ก็ โดยประมาณนะประมาณเมตรนะครับ ประมาณ 1 เมตร แล้วก็กระจายออกไปเป็น อันนี้ประมาณเมตรครึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไฟที่จ่ายนะครับ ก็จากแผงนะครับ แผงโซล่าเซลล์จริงๆก็ใช้แค่แผ่นเดียวแผ่นนู้นนะเป็นแผ่น 50 วัตต์นะครับ ต่อชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ สำหรับรางน้ำนะครับ นี่นะครับรางน้ำให้ดูเลยนะครับ ติดตั้งเพิ่งเสร็จนะครับ รางน้ำก็ทำมาจากอลูมิเนียมตัว C นะครับ สีผนังนะครับ ทำการยึดแล้วก็ใช้เจ้าตัวเหล็กนะครับ เหล็กประคองนะครับ ตัวนี้ครับเหล็กประคองนะครับ ประคองเป็นระยะระยะนะครับ ช่วงที่ทำช่วงที่แรกวัดระดับน้ำนะครับ ก็มีน้ำลดน้ำอะไรบ้างนะครับ เป็นธรรมดานะครับ แล้วก็น้ำก็ กำลังไหลเลยนะครับ เหล็กตัว C ที่เลือกมานะครับ ก็พอดีกับระดับน้ำเลยนะครับ น้ำเต็มท่อตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไหล ลงตรงจุดที่เป็นจุดรับน้ำนะครับเดี๋ยวให้ดูจุดรับน้ำนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ นี่นะครับ จุดรับน้ำหรือจุด drop น้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ drop น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ต่อด้วยสายยางเฟกนะครับ เป็นสายยางท่อน้ำทิ้มของพวกเครื่องซักผ้าหรือไม่ก็แอ่งล้างจานนะครับ แล้วก็ไปวนใส่ถังตรงนั้นนะครับ ปั๊มก็อยู่ในถังตรงนู้นนะครับ แล้วก็สูบนะครับ แล้วก็ไหลขึ้นมาตามสายยางนะครับ มีสวมท่อไว้ไม่ให้สายยางมันอ่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ เข้าสู่หน้าร้อนนะครับ วิธีการนี้ก็น่าจะช่วย ระบายความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งต้นทุนทั้งหมดนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็ไม่ได้นับของเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับ ซื้อของใหม่มาก็ประมาณสัก300-400นะครับ เพราะว่า ก็จะมาซื้อเจ้าตัวรางอลูมิเนียมนะครับ แผ่นละ เส้นละ53 บาทนะครับ ก็100แล้วนะครับ แล้วก็ข้อต่ออื่นๆที่ยังไม่มีนะครับก็ซื้อมาเพิ่มมาเติมนะครับ ระบบโซล่าเซลล์ระบบแบตเตอรี่มีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็200กว่าบาทหรือ300โดยประมาณนี้ก็ ใช้งานก็ถือว่า คุ้มค่าแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอตีทางเกษตรนะครับ ก็จะมีคลิปเรื่องของโซล่าเซลล์นะครับ การควบคุมระบบปั๊มน้ำด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ การทำเกษตรผสมผสานนะครับ หรือสมาร์ทฟาร์มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ